นี่คือภาพของเด็กน้อยที่ชื่อเล็กซ์ที่พ่อแม่เด็กได้ถ่ายภาพการเจริญเติบโตเอาไว้ตลอดทั้งปี โดยใช้ตัวอักษรวางไว้ด้านข้างเพื่อบอกวันและเดือนที่ถ่ายภาพเอาไว้ คลิปนี้มีอายุ สาม ปีแล้ว แล้วก็มียอดผู้เข้าชมกว่า หกแสน ครั้ง แท้ที่จริงแล้วเป็นคลิปโฆษณาผ้าอ้อมสำเร็จรูปยี่ห้อหนึ่งด้วยนะครับ
Gonna be friends. I can tell that we
ส่วนนี้คือภาพของชายคนหนึ่งที่รับคำท้าของเพื่อนเอาไว้ว่าจะไว้หนวดของเขาเป็นเวลาหนึ่งปีผู้เข้าชมจึงเห็นการเปลี่ยนแปลงของหนวดที่ยาวขึ้นต่อเนื่อง แต่นี่ไม่ใช่เพียงแค่การถ่ายภาพหนวดเพราะลีลาการนำเสนอ ด้วยการเปลี่ยนแปลงฉากหลังของเขาถือได้ว่ามีความคิดสร้างสรรค์ จนมีผู้เข้าชมมากกว่า สามแสน ครั้ง ภายในเวลาไม่ถึงสัปดาห์ หลังจากที่มีการอัปโหลด ไปดูคลิปยอดนิยมกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปที่มีชื่อว่ามีซึ่งมีอายุมานานกว่า ห้า ปีแล้วนะครับ แต่ว่าชื่อเสียงของเธอคนนี้ยังกระฉ่อนวงการอยู่เพราะว่าเธอถ่ายภาพตัวเองนานถึง สาม ปี และก็เป็นคนแรกๆที่ทำคลิปแนวนี้ขึ้นมา ดังนั้นคลิปนี้จึงได้รับรางวัลจากหลากหลายสาขาที่เธอส่งเข้าประกวด ไม่ว่าจะเป็น Los Angeles International Short Film Festival และก็ล่าสุดนะครับ สี่ ปีที่แล้วได้รับรางวัลจาก Webby Award ด้วย ส่วนคลิปนี้เป็นของโนอานะครับชายอีกคนหนึ่งที่ใช้เวลานานถึง หก ปีในการถ่ายภาพตัวเองและยังคงถ่ายต่อไปต่อเนื่องภายในคลิปได้เห็นความเปลี่ยนแปลงโดยเริ่มตั้งแต่เขายังคงอยู่ในวัยเรียนและก้าวเข้าสู่ชีวิตการทำงานใบหน้าและขอบตาที่คล้ำลงจนกระทั่งมีความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดคลิปนี้มีผู้เข้าชมมากถึง สิบแปด ล้านครั้งเลยทีเดียวครับ ยังมีคลิปแนวเดียวกันอีกมากมายนะครับ ลองค้นหาโดยใช้คำว่า Photo a Day หรือ Photo Every Day ใน YouTube หรือคุณผู้ชมอาจจะลองถ่ายภาพตัวเอง หรือสิ่งรอบข้างเพื่อให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเมื่อเวลาผ่านไปก็เป็นอีกหนึ่งในไอเดียที่น่าสนใจนะครับ